สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ฝน พามา ดูต้นผักหวานป่านะคะ ที่เราปลูกไว้จากการเพาะเมล็ดนะคะนี่ เมื่อ วันที่1 พฤษภาคมนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้นะคะ นี่ ก็ณวันนี้ก็90 วันนะคะ นี่ โตได้ประมาณนี้นะคะนี่ ถือว่าได้ผลนะคะกับการปลูกผักหวานง่ายๆของพี่น้ำนะคะ ที่เราปลูกไว้ใต้กอกล้วยนะคะนี่ ใต้กอกล้วยนะคะ งอก เกือบ ต้นเลยนะคะนี่นี่ นี่ค่ะนี่ความสูงนะคะนี่นี่ อันนี้ก็2 ต้น นี่ ต้นหนึ่ง นี่ ผักหวานป่านะคะนี่ งอกแล้วนะคะ นี่ มาดูฝั่งนี้นะคะนี่ ที่เราปลูก2 เม็ด หรือ1 เม็ด เราปลูก2 เม็ด3 เม็ด ก็แล้วแต่เขาจะงอก อันนี้ งอกมา1 ต้นนี่ ใช้ได้นะคะนี่ใช้ได้ ส่วนอันนี้ นี่ โอ้ ใต้ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ จำได้ไหมคะที่พี่ฝนกับพี่น้ำมาปลูก เม็ดผักหวานป่ากันนะคะดูนี้นะคะ งามมากเลยค่ะนี่ อันนี้ขึ้นมา3 ต้นเลยนะคะนี่3 ต้นเลยนี่ นี่3 ต้นเลย3 ต้นเลย ที่เราขุดกัน แล้วก็ปลูกกันแบบง่ายๆเลยนะคะนี่ นี่มาดู ฝั่งกันนี้ นี่ที่เราปลูกที่ป่ากล้วยนี้นะคะสำหรับเม็ดผักหวานป่านะคะ โดยพี่ฝนกับพี่น้ำนะคะ นี่ ผักหวานเรานะคะ ผักหวานนี้ถ้าเขา ขึ้นมาแล้วนะคะรอดจากการ มีใบขึ้นมาแล้วนี่ยังไงก็รอดนะคะ ยังไงก็รอด นั่นคือ เรา จะได้เก็บผักหวานขายกันแล้วนะคะนี่ จะได้เก็บผักหวานขายกันแล้ว เดี๋ยวรอ มาดูนะคะว่า ตอนนี้นะคะ90 วัน โตอย่างนี้นะคะ แล้วอีกเมื่อไหร่ เราจะได้ เก็บ ขายเก็บกินกันนะคะ สำหรับ คนที่อยากทำผักหวานแบบง่ายๆนะคะไม่ต้อง ไปลงทุนซื้อต้นมาใหญ่ๆนะคะให้เปลืองเงินนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่างนี้ปลูก4 ต้นก็ขึ้นมา4 ต้นเลยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป สำหรับการ นี่นะคะดูอันนี้ หน่อเล็กๆนะคะนี่งามด้วย อยู่ใต้กอกล้วยนะคะ เป็นทุกต้นเลยนะคะนี่ เป็นทุกต้นเลย
ป้านี่กอพี่กอเนี่ย
ฮะ
กอเนี่ยไม่เห็นมันก็
นี่โอ้ดูอันนี้นะคะนี่ นี่ดูนี้นะคะนี่
นู้นกอหนาแต่พี่กอจะ
กอหนานี่ คนปลูกนะคะ นี่ คนปลูก
เนี่ย
บอกว่าปลูกง่ายๆสไตล์พี่น้ำบอกอันนี้ นี่ ดูนี่
เพิ่งเห็นไม่เช้าเนี่ย
นี่ นี่นะคะนี่ นี่ อันนี้คือ90วันนะคะ90วัน เดี๋ยวมาดู ว่า โตพี่ฝนจะมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้เสียงดังหน่อยนะคะ เรากำลังสูบน้ำนะคะเข้านานะคะจะทำนาปีกันอีกแล้ว นี่ เราก็เลยพาเพื่อนมาดู สวนเกษตรแบบ ง่ายๆของเรานะคะ
ก็จะถึงต้น
โอ้พี่น้ำ ขยึกใส่หรอวะนี่2 4 5ขึ้นมาหมดเลย5ต้นเอาไว้บนนี้แหละ เอาไว้บนนี้เลย โอ้กี่พันต้นอ่ะพี่น้ำเป็นพันไหมนี่ ถึงไหม พี่น้ำบอกว่าเป็นพันเลยนะคะ ตาย อีก3 ปีนี่ พี่ฝนมาเก็บสนุกเลยนะนี่ นี่ รอมากินผักหวานพี่ฝนนะคะนี่ เดี๋ยวพี่ฝนจะเปิดสวนให้มาเก็บผักหวานกินกัน
ต้นมัน ยังไม่ได้เอง
อันนี้ยัง
ไม่ได้แต่ปัวเขาเหยียบมัน
ในเพียวนี่ อันนี้ต้นผักหวานนะคะนี่
ป้าน่ะขยุ้มหนุ่
ฮะ ไหน
นั่น นั่นน่ะขยุ้มน่ะทำไมป้าเลย
อู้
ตายต้นนี้พี่เหยียบทั้งตัวละ
โอ้ ดูนะคะนี่
นี่ดูต้นนี้พี่ตุ่นควงดูนี่
2 4 5อันนี้ก็
เอาไปมาเที่ยว
วันนี้พี่ตุ่น
หาพันมาอายมาเที่ยว
มา ตัด กล้วย ให้มันโปร่งนะคะนี่ ตัดกล้วยให้โปร่ง เพราะว่า ฝน หน้าฝน
นี่แหละ
เราก็จะได้เห็นต้นไม้เราแบบ เห็นต้นไม้มันขึ้นมาแบบ ธรรมชาติเลยนี่ กล้วยเราต้นนี้ อันนี้ เหลือ
ตัวเลี้ยงก็ยืนหา แบบงอ
พี่ตุ่นระวัง ผักหวาน พี่น้ำเด้อ
ป้า
น้ำก็พาดูวันนี้เราไปยกโยกันมาด้วยนะคะนี่ ก็เลยมาแวะเยี่ยมชมเม็ดผักหวานแล้วหน่อย
ตัวนี้พี่ดูเหยียบแค่เนี่ย
แวะเยี่ยมชม ผักหวานพี่ตุ่นก็มาตัด กล้วย ตัดแต่งกล้วยให้ดูสวย
เหยียบเนาะ
เหยียบหนอหวานเรา ไม่เป็นไรถ้าเขางอกแล้วยังไงเขาก็ไม่ตายผักหวานป่าแข็งแรงอยู่แล้ว เป็นทุกต้นเนาะ ทุกกอเลยนะเนี่ย ที่เราปลูกเอาไว้นี่
ไม่ทำ
อันนี้ยังไม่ได้เอาไม้มาแผ้วไว้ เนาะ นี่อันนี้นะคะนี่ ถ้าใครไม่รู้ว่าต้นผักหวานเป็นยังไงนะคะ มาเห็นเนี่ยก็อาจจะถอนทิ้งของเราได้เนี่ย เดี๋ยวพี่น้ำจะมาแผ้ว
กำลังเพลงก็มี
อันนี้ก็กำลังแทงหน่อนี่ ที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนที่เราปลูกเม็ดผักหวานเพื่อนๆไปดูนะคะว่าการปลูกของเราเราปลูกแบบ ไม่มีพิธีรีตองอะไรเลย เราปลูกกันแบบง่ายๆขุดหลุมลงลงลงไม่ต้องเอาไม้เนี่ยไปแย่นะคะไปแย่แล้วให้มันสุดเท่ารากของ เม็ดผักหวานไม่ต้องเลยค่ะ
น่ะต้น
พี่น้ำ
น่ะแม่ต้นน่ะตกนี่
เอาจอบขุดขุด ลงเลย
ตกนี่
ในกอนี้อยู่ไหน
นี่ก่อน
เรามาหา
ตรงตีนตาลตรงนี้ต้น
พี่น้ำก็เอาจอบนะคะขุดขุดขุด แล้วก็เอาเม็ดลงเลย นอนตามสบายของเขาเลยที่อยู่ในหลุม เราไม่ต้อง ทำอะไรเยอะ อันนี้กล้วย <laughs> ฝั่งนี้นะคะก็ ติดต่อจากคลองไส้ไก่นะคะก็จะเป็นแถวกล้วยของเรานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป่ามะละกอของเรานะคะ ด้านนี้ พี่น้ำก็ นำเม็ดผักหวานมาปลูกเหมือนกัน 1,000 เม็ดนะคะ ที่เราปลูกเนี่ยติดทุกต้นเลยนะคะอันนี้ ดูนะคะเพื่อนๆนี่ ผักหวานนะคะนี่ งอกแล้ว ยังไงก็ ถ้าเขางอกขึ้นมาเนี่ยให้เห็นใบเนี่ย เราได้เก็บผักหวานแน่นอนนะคะนี่ ดูนี่นะคะ นี่อันนี้ด้านบนนะคะ เพื่อนมาดูนี่ ต้นผักหวานเรานะคะนี่นะคะ การปลูก ง่ายๆของเรานะคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าการปลูกของเราเนี่ย เราปลูกยังไง ไปดูคลิปได้เลยนะคะคลิปการปลูกเม็ดผักหวานของเรานะคะดูนี้นะคะแตกออกมานี่ นี่ นี่หนึ่งต้นแตกกิ่งแล้วนะคะนี่ แตกกิ่งแล้ว นี่ พี่น้ำเอา ไม้มาแผ้วไว้ให้รู้ว่า นี่คือ ที่อยู่ของต้นผักหวานเรานะ ดูนี่ค่ะดูดิ นี่ นี่ สามต้น3 เม็ดที่เราลงหลุมไว้ บางทีก็4 เม็ด มีกี่เม็ดขึ้นมาหมดเลย เรียกว่าดินนี่เราเหมาะแล้วนะนี่ นี่ดูนี่นะคะ นี่ นี่ โอ้ เดี๋ยว มาชมเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆกับ ต้นผักหวานของเรานะคะ โอ้ดูต้นนี้นะคะ เป็นกระปุ้มเลยนี่ ดู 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 ดูโอ้ งาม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  หวานงามงาม แถวนี้นะคะนี่ โอ้ ให้ดูต้นนี้นะคะนี่ ดูดิเพื่อนๆ โอ้นี่ ดูต้นเข้าไปนี่ โอ้1 2 3โอ้โห ดูต้นใหญ่ๆสักต้นนะ เขาปลูกดิน นี่ นี่ ดู นี่ นี่ ดู โอ้ สำหรับสวนเกษตรของเรานะคะ ปลูก อะไรก็ได้ค่ะที่ เราคิดว่าเราปลูกแล้วมันสามารถสร้างรายได้ให้เราทุกวันนะคะ สำหรับการปลูก ผักหวานป่าของเรานะคะ เรามั่นใจว่าเรา สร้างรายได้ให้เรา ทุกวันแน่นอน เมื่อเขาโต เราต้องได้เก็บยอดผักหวานนี้ ได้กินได้ขายกันแน่นอน นะคะสำหรับเป็นพืชที่ เราควรจะปลูกนะคะ ควรจะปลูก เพราะว่า ปลูกแล้ว ถ้าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราได้นี่ เราก็ จะพัฒนาในเรื่องของการทำพืชสวนเกษตร อย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับการ ปลูกผักหวาน ในดงป่ากล้วยของเรา ก็ได้ทั้งกล้วย ไป ขายนะขายทั้ง นี่เครืออย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เอาไป ฉาบนะคะไปแปรรูป พืชทางการเกษตรของเราก็ จะขอพัฒนาไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะก็ ฝากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะสำหรับการ ทำสวนเกษตร ไม่มีอะไรยากนะคะ ถ้าเรา ทำแล้วเนี่ย เราก็ทำไปแบบ เรื่อยๆไม่ต้องคิดเยอะนะคะ จะได้ทำให้เราเนี่ย ไม่ เครียดกับการทำเกษตรนะคะนี่นะคะ สำหรับสวนเกษตรดินน้ำลมฝนแฟมิลี่วันนี้นะคะก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์แก่ผู้ ชมนะคะเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ฝนพี่น้ำด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ